เอิงเอิงเออชาเอิงเอยเปิดประตูก้าวไปสู่อาเซียน เปิดประตูก้าวไปสู่อาเซียน สังคมปรับเปลี่ยนให้ทันสมัย
การเมืองการศึกษาพวกเรานั้นนาเตรียมพร้อมไว้ สิบประเทศพี่น้องจ๋าฟังกันนะจ๊ะฟังกันเข้าไว้ มีมาเลเซียลาวเมียนมากัมพูชาตามมาเวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์ไทยสิงคโปร์เด็กๆร้องโอ้โหอินโดนีเซียไงสิบประเทศจับมือด้วยกันสมัครสมานเป็นอาเซียนร่วมใจ Selamat datang ทักทายเสียงดังมาเลเซียบรูไนฟิลิปปินส์ Kumusta เวียดนามพูดว่า Xin chào ไง 你好และสิงคโปร์เด็กๆร้องโอ้โหจำได้จำได้ ประเทศไทยก็สวัสดีส่วนประเทศลาวนี่สบายดีได้ยังไง อินโดนีเซีย Selamat siang မင်္ဂလာပါคือเสียงพม่าพูดไว้ กัมพูชาសួស្តីทุกคนร้องเฮจำได้ขึ้นใจจับมือกันเถอะพี่น้องกลมเกลียวเกี่ยวดองพี่น้องทั้งหลาย สมัครสมานรัก
สามัคคี สมัครสมานรักสามัคคีให้อาเซียนเรานี้ก้าวหน้าต่อไป เอชา เอชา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 หน่อยแม่